สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆครับมากับ
น้องออโต้ครับ
แล้วเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
วัดพระพุทธฉายครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีอยู่ภายในมณฑปสองยอดบนไหล่ภูเขาเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธฉายหรือเงาพระพุทธเจ้านั่นเองครับคือเป็นเงาที่เลือนลางที่เป็นรอยประทับอยู่ที่หน้าผาเชิงเขาบริเวณวัดพระพุทธฉายครับก็มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปยืนนะครับสันนิษฐานว่าค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยาตำนานพระพุทธฉายโดยย่อนะครับก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมาที่เขาคาตกะหรือว่าเขาพระพุทธฉายนั่นเองครับโดยโปรดนายพรานชื่อว่าคาตกะจนสำเร็จพระอรหันต์นะครับครั้นพระพุทธเจ้าเสด็จกลับพระคาตกะได้ทูลขอให้ประทานสิ่งที่อันจะเป็นอนุสรณ์นะครับเพื่อสักการะกราบไหว้พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์ให้เงาของพระพุทธองค์ติดอยู่ในเนื้อหินครับที่เงื้อมเขาพระพุทธฉายบรรพตในบริเวณใกล้เคียงก็มีมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเบื้องขวามณฑปหลังนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือแล้วก็มีต้นศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากลังกาทุกปีก็จะมีงานนมัสการพระพุทธฉายพร้อมกับงานนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีด้วยครับ ส่วนประวัติการค้นพบนะครับก็สันนิษฐานว่าพระพุทธฉายนี้ถูกค้นพบในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีหลังจากพบรอยพระพุทธบาทตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมก็ปีพุทธศักราช 2163 ถึง 2171 นั่นเองครับซึ่งทรงรับสั่งให้ค้นหารอยพระพุทธบาทตามภูเขาทุกแห่งจึงพบพระพุทธฉายณภูเขาแห่งนี้เองครับสมัยที่ค้นพบพระพุทธฉายก็ได้สร้างพระมณฑปครอบพระบรมฉายาลักษณ์ไว้เป็นสถานที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนตลอดจนพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อมาและเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงครับพระพุทธฉายได้บูรณะซ่อมแซมนะครับแล้วก็สร้างมาเป็นเวลาช้านานครับมีการชำรุดทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลานั่นแหละครับจนทางข้าราชการครับร่วมกับคณะสงฆ์ก็เห็นว่าจะปล่อยทิ้งร้างแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเพราะเป็นปูชนียสถานที่สำคัญครับจะถูกทำลายลงจึงได้ส่งพระครูพุทธฉายาภิบาลหรือว่านาคปานรัตน์นะครับมาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปีพ.ศ.
1991 เพื่อบูรณะซ่อมสร้างสถานที่พระพุทธฉายให้เจริญต่อไปครับ เจ้าอาวาสได้ซ่อมแซมใหญ่เนี่ยนะครับ โดยซ่อมแซมมณฑปที่ชำรุด ซึ่งก็สร้างไว้ในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงเทพมหานคร บนยอดภูเขาตามเดิมนั่นแหละครับ ส่วนมณฑปเก่านะครับ ก็ครอบพระบาทจำลองบนยอดเขายังคงไว้เป็นอนุสรณ์ในลำดับต่อมา ก็ได้สร้างบันไดจากพื้นล่างด้านตะวันออกเนี่ยนะครับ ก็สร้างขึ้นไปจนถึงยอดภูเขายาวประมาณ 270 ขั้นที่ผมเดินขึ้นมาวันนี้เนี่ยแหละครับ เพื่อให้ความสะดวกแก่ประชาชนที่จะเดินขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปนะครับ ด้านบน แล้วก็ภายในอุโบสถก็บูชารอยพระพุทธบาทจำลอง ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามครับ พร้อมกับบูชาสักการะพระพุทธรูป พระโมคคัลลานะที่ได้สร้างขึ้นเมื่อปี 2526 ที่ประดิษฐานอยู่ณลานพระโมคคัลลานะในวิหารพระปฏิมากรก็เป็นอีกหนึ่งสังเวชนียสถานอันที่เกิดเป็นกุศลผลบุญต่อไปนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะเดินทางมาเที่ยวที่เขาพระพุทธฉาย สามารถมาได้ที่จังหวัดสระบุรีเลยครับ
วันนี้สนุกมากครับ พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ